สวัสดีครับ ชาวแฟนเพจพบกับผม Top 10 นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำโปรแกรม Lightroom นะครับ โปรแกรมตกแต่งภาพ ซึ่งของผมใช้เป็นเวอร์ชัน5.2 นะครับ ก็เครื่องมือก็ ไม่ได้แตกก็เพิ่มมานิดหน่อยจาก Lightroom 3.4 นะฮะ ผมเพิ่งเคยจับโปรแกรมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะมาพรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ก่อนอื่น ผมจะนำภาพเข้ามานะครับผม ที่ import photo and video นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บไฟล์ใน ไดรฟ์ของเรานะครับ ผมก็ทำการเลือกรูปเข้ามา โอเค รูปที่ถูกเลือกจะนำเข้ามานะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูก ถ้าไม่อยากนำเข้ามาหมดนะครับ ก็ uncheck all ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเอาทีละรูปก็ได้ ผมขอนำเข้ามาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นก็มาที่ import ตรงนี้นะครับ การนำภาพเข้ามา โอเค ตอนนี้ ภาพก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ภาพที่เรานำเข้ามานะครับ ผมขอแนะนำ ตรง ทางด้านซ้ายมือนะครับ Navigator นะครับ ตรงนี้เป็นช่องนำทางนะครับ สมมุติว่าเราเลือกดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ช่องเล็กๆนะครับ มันจะเป็น ช่องนำทางว่าเราอยู่ส่วนไหนของภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาหาภาพที่จะตกแต่งนะครับ ผมขอเลือกเอาภาพเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ ลืมแนะนำเมนูข้างบนนะครับ แนะนำ เป็นช่อง Develop นะครับ Map Book Slideshow Print Web นะครับ ที่เราจะตกแต่งจริงๆก็ มาที่ Develop นะครับ ตรงนี้ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มาเรียบร้อย ช่องข้างล่างนะครับ แนะนำฝั่งกล่องเครื่องมือฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ Preset นะครับ Preset ตรงนี้ก็เป็น Preset ที่เราจะตกแต่งภาพนะครับ ที่โปรแกรมมีไว้ให้แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ การเปลี่ยนสี ภาพ ลดสีภาพเป็นภาพขาวดำนะครับ พวกนี้ สมมุติผมเลือกเอาตัวนี้ มันก็จะปรับแต่งให้ตาม โปรแกรมที่ให้มานะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกตามใจชอบนะครับ History นะครับ History ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับ เป็นการ ย้อนกลับที่เราได้ทำ เอฟเฟกต์หรือว่าได้ทำอะไรไปแล้วนะครับ ว่าเราอยากจะดูว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ มันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้เราก็สามารถคลิกดูได้ ส่วนตรงกลางนะครับ พื้นที่ทำงาน Stage นะครับ ช่อง YY นะครับ ก็จะเป็นช่องแบ่ง before กับ after นะครับ ช่องนี้ช่องแรกเป็น before นะครับ ช่องหลังที่เราแต่งเราก็จะเป็น after นะครับผม มาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะครับ เครื่องมือตรงนี้นะครับ crop ก็จะเป็นการ crop ภาพนะครับ ถ้าเรากดชิปค้างไว้มันก็จะ crop ภาพเราก็เลือกเอา ส่วนที่ เราจะ crop เอานะครับ ตรงนี้ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตาแดง ใส่ตา gradient นะครับ gradient ก็จะเป็น เราคลิก gradient นะครับ เราอยากให้ท้องฟ้ามันเข้มมันมืดนะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็ลากลงมา นี่นะครับ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ให้โดยเฉพาะ แล้วก็มาปรับแต่งสีจาก ตรงนี้นะครับ เนี่ยให้มืดนะครับ ให้สว่าง แล้วก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นไหม ตรงนี้ ที่เราปรับแต่งไปนะครับ History นะครับ จากนั้นนะครับ เรามาที่ Basic นะครับ Basic Term นะครับ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิของสีนะครับ เราเล่นสีโทนร้อน สีโทนเย็นนะครับ แล้วก็ ปรับ ได้ตามใจชอบนะครับ ชอบสีไหนก็สีนั้นเลย ทินก็ไม่มีอะไรก็ปรับสีเหมือนกันครับ โทนสว่างโทนมืดนะครับ ส่วนมากแล้วก็ปรับได้นิดหน่อย ตรงนี้นะครับ ก็จะปรับความเข้มของภาพนะครับ ให้ดูมีมิติมากขึ้น ก็เลือกปรับตามใจชอบเลย ส่วนโทนก็ปรับความสว่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก สว่างมากก็ไม่ดี กด Ctrl Z เพื่อกลับนะครับ ผมไม่เล่นตัวนี้ มาที่ตรงนี้นะครับ Color ในภาพนี้มัน ผมเลือก Color นะครับ ผมตัวนี้จะปรับสีในภาพโดยเฉพาะแต่ละภาพแต่ละสีนะครับ ถ้าปรับสีเขียวก็คลิกสีเขียวนะครับ แล้วก็เพิ่มสีเขียว จะสังเกตว่าสีเขียวมันจะเพิ่มเขียวขึ้นนะครับ ถ้าอยากเพิ่มสีเหลืองสีเหลืองเสื้อของนางแบบก็โอเค สีเหลือง เยอะเยอะเยอะเกินไม่ดี โอเค ตรงนี้ก็ปรับสีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เลือกปรับตามใจชอบเลยนะครับ detail นะครับ detail ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของ จะสังเกตว่าเกิด noise เต็มเลยนะครับ ทำยังไงล่ะ ถึงจะไม่มี noise โอเค noise reduction นะครับ reduction ตรงนี้เราก็เพิ่มขึ้นมา noise หาย ยังไม่หาย ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์ที่เราเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง preset โอเค ผมขอตกแต่งภาพนี้แล้วกัน เราจะตกแต่งให้ดูไปด้วย ส่วน preset ตรงนี้นะครับ เราสามารถโหลดมาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ผมเลือกชอบสีนี้มากกว่า โอเค มาที่ช่อง Detail นะครับ ลดน้อย ปรับสีเขียว สีเขียวนะครับ ปรับสีเหลืองเพิ่มอีกนิดนึง เล่นอุณหภูมิสี โอเค ถ้า zoom in zoom out ก็กด Ctrl บวก Ctrl ลบนะครับ ก็พวกนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอฟเฟกก็ปรับสี ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก พวกนี้ก็ปรับสีเหมือนกัน ก็ที่หลักๆที่เขาตกแต่งกันก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยจับเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ามีใครมีความรู้ที่ดีๆการตกแต่งภาพดีๆ ก็นำมาแชร์กันได้นะครับ ภาพที่เราตกแต่งแล้วนะครับ ผมก็จะส่งออกนะครับ คลิกขวาก็ได้ Export นะครับ Export ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Export Using preset Lightroom preset นะครับ Hard Drive โอเค ผมก็ เลือกที่เก็บไฟล์นะครับ ว่าให้เก็บในโฟลเดอร์ไหน แล้วก็ select folder นะครับ ส่วน ชื่อไฟล์นะครับ ก็ตั้งชื่อ ให้ไฟล์นะครับ นางแบบ ตั้งชื่อเสร็จ แล้วก็ Export ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูภาพของเรานะครับ เราเซฟไว้ตรงนี้นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์นี้ นางแบบของเราก็แล้วก็ preview ดูนะครับ โอเคก็โอเคดีนะครับ สำหรับ ใครที่มี เทคนิคดีๆก็สามารถมาแชร์กันได้ในเพจ Top 10 นี้นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็จบการนำเสนอเป็นเท่านี้ แล้วก็จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการ ทำเทคนิคโปรแกรมต่างๆนะครับ ให้สามารถรับชมกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณครับ